มาแล้วบอลเกนจิ
skill หนึ่ง
ตูตูตูโปก
ยังไม่พร้อม
Double kill.
3 seconds to go. ไปครับ ตุ้ม
An ally has been defeated.
บก วันนี้ไม่รอดไหมเพน ตุ้มเรียบร้อย
Onslaught.
เรียบร้อย
Onslaught.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับก็ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับคราวนี้เราก็จะมารีวิว Liliana ปรับใหม่กันนะครับก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าการปรับใหม่นี้ก็น่าสนใจมากสำหรับ skill 2 Liliana นะครับที่เป็นลูกบอลเกนกิเนี่ยไวขึ้นนะครับมาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ Liliana ปรับใหม่นะครับไปรับชมกันเลย มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะสำหรับ Liliana ปรับใหม่ นะฮะ อัพสองนำ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บอลเกนกิได้แรงๆ <laughs> ก็อาจจะได้นะเอาฮาหยานเนี่ยก็โดนอยู่แล้วแต่มันหลบได้เด ลด damage ได้
アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。
โป้ง ตีเปอร์เซ็นต์ ตีเปอร์เซ็นต์หน่อย ไม่ให้ตีเปอร์เซ็นต์เลย คนจริงไม่มี poke creep poke แต่คน เอาไปอีกที เนี่ยเราค่อย poke creep พร้อมคนเนาะ กำไรแต่ตอนนี้อัพสองนำมาเราจะเล่นสายบอลเกนจิ
みんなの期待には背けないわ。
ดีมาก
この歌はここにぶっ倒れてるこのお友達に捧げるわ。
นี่เพื่อน พกสองสยองขวัญ เอาผมอัพผิดอะไรตายเหมือนกัน
You have defeated an enemy.
เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวค่อย อัพเวลอื่นแล้วกันนะเวลนี้ไม่ทันละ ระบบในสมองมันสั่งให้กด auto ที่ skill หนึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
みんなの期待には背けないわ。
ใครจะเป็นเหยื่อของบอลเกนจิผม รายแรก นี่เลย 9%
夢のない人生なんてまるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
นี่ไงรอเลี้ยวบิงหลบเลย บิงหลบเลย
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
มันบิงแค่รอดว่ะมันไกลไปนะ
みんなの期待には背けないわ。
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย รอก่อนกำลังไป
โดนเขาวะโดนรอเลี้ยว เขาต้องวิ่งไกลนะ ถอยไม่ได้ว่ะ
私の歌に惑わされたのかしら。
เกมจำเมื่อกี้
Ultimate. Ultimate.
มาแล้วบอลเกนจิ
skill หนึ่ง
ตูตูตูโป
ยังไม่พร้อม
Double kill.
รับสองรับสองรับสอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สายบอลเกนจิมาแล้ว
オーケー。
โจมตีป้อมศัตรูเลย ถอย
ไปครับ ตุ่ม
An ally has been defeated.
บก จริงๆจะเกาก็ได้นะเหมือนกัน
Bloodbath.
แต่เราชอบท่านี้มันแบบ ได้เห็นแบบบอลเกนกิไงมาทำไมนั่นแหละสิมาทำไมดี
ฝากดูแลระวังพุ่มไม้ด้วย
อยากได้ตังค์ครับ
Your team has destroyed a tower.
オーケー。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โดนตบ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
私の歌に惑わされたのかしら。
โจมตี
An enemy has been defeated.
ใช่ไหม เจอเกาเข้าไปเรียบร้อยโรงเรียนจีน
コールがないの？
ต่อไปก็ของสุดเทพนะครับอโพ พอเราได้2ชิ้นเราก็จะเป็นเทพนะอโพกับ บูมติ๊ก น้อยตัวมากที่ออก2ชิ้นนี้พร้อมกันได้และดูมีประโยชน์นะครับรอบหน้าตายชัวร์
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Onslaught.
งอนเดอร์มา
ศัตรูหายไปแล้ว
みんな、
สุดยอด
私のリズムについてきて。みんなの来たショータイム。
โอเค
You have defeated an enemy. You have been defeated.
เมียโดนบอลเกนกิแล้วกูตายกูจะใช้บอลเกนกิจริงๆต้องลงไปใช้ข้างล่างนะถึงจะเท่แต่ว่าส่วนใหญ่ใช้กับ fighter หรือตัวที่โดดเข้ามาหาเราอะโอกาสโดนแบบแทบจะ 100% มันแบบหลบไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดเขาอยู่ในระยะนั้นแล้วจ่าย skill หนีมาแล้วถึงกับโดนกับ fighter ก็น่าจะยังแรงอยู่ดีแต่ว่าน่าจะ 2-3 พันได้
えどうしてアンコールがないの？
ก็น่าจะประมาณ 30% สำหรับ fighter แต่สำหรับพวก mage carry นี่ครึ่งหลอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
かしら。みんなの期待には背けないわ。
เรียบร้อย9%เกือบแตก
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเรา
You have defeated an enemy.
ถูกโจมตีขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
アクション。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Bloodbath.
私の歌に惑わされ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Defeated an enemy.
เลือดของฉันเหลือ
Dominating.
อะไรคือการที่โดนเกาเปอร์เซ็นต์หายไปเลยตัวละครอ่ะโกงมากเลยถ้าเกาเปอร์เซ็นต์อ่ะจริงแต่ว่าถ้าอื่นตัวมันก็เก่งอะนะแต่เกาเปอร์เซ็นต์แม่งโกงใช้เขาโกงได้เลยถ้าทำติดเรื่อยๆนะถึงว่ามันจะบอกไม่ติดยากก็เถอะแต่ว่า
惑わされたのかしら。
เข้าใจปะมันง่ายอะโปรแค่2ตัวมันไม่ได้ยากมากขนาดนั้น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
みんなの期待には背けないわ。
Ultimate.
ตายแบบไม่ต้องสืบเขามีการเวทก็ไม่ช่วยอะไร
Legendary. Your team has destroyed a tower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 .
รวมตัว
みんなの期待には背けないわ。
It was at this moment he knew.
วันนี้ไม่รอดไหมเพน
Fucked up.
เรียบร้อย
Onslaught.
<laughs> มันหนีไม่รอดไปตอนนี้คือระยะมันแบบมันหนียากกว่าเดิมเยอะขนาดเขาใช้พยายามใช้กระโดดใช้อะไรแล้วมันหนีไม่รอดตอนนี้ก็ต้องบอกตรงว่า skill แม่งน่ารำคาญขึ้นเยอะ
ศัตรูกำลังขโมย buff ฟ้า
แต่บางทีมันยืนไล่ไม่ได้โดนขัดอะ ถ้าไม่โดนขัดอาจจะป่วนกันเนี่ยแต่ดูเป็น skill ที่เอาไว้ใช้กับแทงแล้วไปแบบไปปาใส่ carry อะไรเงี้ยแบบบังคับแบบวิ่งหนีอย่างเดียวเลยแล้วไม่มีการเดินถอยมานิดนึงแล้วเมื่อก่อนเป็น skill ที่ใช้แล้วแบบไม่ค่อยคิดว่าจะโดนอะตอนนี้คือแบบไม่โอกาสโดนมันแบบ
が出ないわ。
40-50% ได้ในแต่ละจังหวะถ้าเขาไม่ได้มี skill หนีพร้อมอะแล้วเขาโดนลูกนี้ไปนี่ จะเกิดแน่นอน
ระวัง
カット。
Dark Slayer
みんな、私のリズムについてきて。
has been รวมตัว เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
手を挙げて。
Bloodbath.
เรียบร้อยตาย
Shut down.
<laughs> มันมีกันเวทเยอะไปหน่อยจริงไม่ต้องเกาไม่ต้องมีบอลปรับใหม่มาตัวมันก็ขี้โม้แล้ว
がないもん。
ผมจะแหงแล้ว ถ้าไอ้ฝั่งไม่มีทอยเนี่ยสามารถแบบเกาปกติจะตายได้เลยครับไม่ต้อง คิดอะไรเยอะ carry โดนแค่โดดไปหนึ่งเกาก็ตายเลย
夢のない人生なんてまるで陸に上がった魚みたいなもんよ。みんなの期待には背けないわ。
You have defeated an enemy.
みんなの期待には背けないわ。
An enemy has been defeated.
オーケー。
ตายเลยวะ 9% รอเลี้ยวหายไปเลย ออกเวทเป็นพายได้ไหมเลือดน้อย <laughs>
私の歌に惑わされたのかしら？
เอานะจังหวะนี้
Legendary!
ลอยไป
An ally.
เรียบร้อยครับ
Victory!
ประมาณนี้สำหรับรอเลี้ยวเลย Liliana นะ <laughs> ครับประมาณ 40-50% ได้ป่ะตอนนี้หมายถึงบอลมันโดนอ่ะ <laughs> มันโดนอยู่แล้วอ่ะดิ คือปกติมันจะแบบบอลไม่ค่อยโดนอ่ะบอลมันแบบไหลๆไปแล้วแบบไม่ถึงเยอะมันแบบ 80% ได้แม่งบอลแม่งไหลแล้วแบบรู้ยังไงก็ไม่โดนอันนี้คือบอลแม่งคาดหวังได้แบบหลายลูกมากๆครับก็เป็นไงบ้างสำหรับการรีวิวด้วยหน้าปรับใหม่นะครับก็สำหรับดอยมองว่าปกติตัวมันเก่งมากอยู่แล้วนะครับตอนนี้มันได้ลูกเล่นอันใหม่มาถึงแม้เพิ่งโดน nerf ulti ที่ไม่อมตะไปก็จริงแต่เราว่าไอบอลเกนกิที่ไวขึ้นเนี่ยเปลี่ยนเกมได้ค่อนข้างมากเลยนะเนื่องจากพอเราใช้โดนเนี่ยถ้าเป็นตัวตีไกลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเดินเฉยๆยังไงก็หลบได้ครับมันสั้นแล้วมันช้าอันนี้เนี่ยดอยถ้อยดอย test มาหลายๆตาเนี่ยบอลเกนกิของ Liliana เนี่ยถ้าเกิดไม่วิ่งถอยตลอดนะครับโดนนะครับยังไงก็โดนมันเร็วมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวไหนเนี่ยไม่มี skill กระโดดเนี่ยก็มีโอกาสโดนสูงเหมือนกันยิ่งถ้าเป็น fighter ที่ใช้ skill เข้ามาหาเราตอนแรกเนี่ยโดนบอลเกนกิ 100% นะครับหลบไม่ได้นะปกติถ้าเราเล่น fighter บางตัวแบบหยาอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วจะแบบลำออกเงี้ยตอนโดนบอลเกนกิเมื่อก่อนทันเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยทันนะครับเพราะมันไกลขึ้นเยอะแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นก็บอกเลยว่า patch นี้เนี่ยเลน่าเนี่ยบอลเกนกิเนี่ยหวังพึ่งได้นะบวกกับ skill ต่างๆของมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับก็บอกเลยว่าตอนนี้น่าจะเป็นตัว meta นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน